สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ พบกับผมหมอแมวช่อง DOCMAW Channel เราจะมาอุดรอยรั่วบนหลังคาด้วยน้ำมันเบนซินครับคุณผู้ชม แต่แค่น้ำมันเบนซินอย่างเดียวไม่พอครับ คุณจะต้องมี ถ้วยหรือชามพลาสติก มีไม้นะครับ แล้วก็ถ้ามีช้อนด้วยจะดีมาก แต่อันนี้ผมไม่มีก็เลยใช้ส้อมพลาสติกที่เหลือทิ้งแล้ว และอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ โฟมครับ วิธีการก็คือเราจะใส่โฟมเข้าไปในถ้วยครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เอาเยอะๆไปเลย เพราะว่าเราต้องใช้เยอะ เทน้ำมันลงไป นี่ นำส่วนผสมที่ได้นะครับ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่เข้าไปอีก เยอะๆ คนไปเรื่อยๆครับ คนจนกระทั่งมันเหนียว ถ้ามันยังไม่เหนียวเราก็ใส่เพิ่มแต่ถ้ามันเหนียวมากจนเกินไปปริมาณยังไม่พอ เราก็เติมน้ำมันเพิ่มเข้าไป แบบนี้นะครับ คนไป เสียวเหมือนกันนะอยู่บนหลังคา <laughs> ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ ขอรบกวนนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย นะฮะ เอาละ คนเข้าไปนะครับ คนเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเหนียวพอ นี่คือหน้าตาของสารเหนียว ที่กำลังถูกผสมกัน ด้วยน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์นะครับ ผสมกับโฟม จะได้เป็นของเหลวแบบนี้ มันมีลักษณะเหมือนกาวนะ แล้วก็สามารถที่จะเอาตัวเนี้ยไปใช้อุดรอยรั่วบนหลังคาได้ครับ ต่อไปเราจะเอาสารเหนียวนี้ ไปปิดที่ รอยรั่วที่อยู่บนหลังคาครับ พยายามคนให้มันละลายให้หมดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับ จะได้แบบนี้ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เราจะเอาสารเหนียวที่ได้ตัวนี้ไปอุดรูที่อยู่บนหลังคานะครับ ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาสังกะสี หรือเป็นหลังคากระเบื้องนะครับ ก็ใช้ เจ้าสารเหนียวตัวนี้ได้ครับ วิธีการนะครับก็แค่ เอาสารเหนียวตัวนี้ไปอุด นะครับ ทาบริเวณรูหรือรอยแตกที่มันรั่วอยู่บนหลังคาแค่นั้นเอง แบบนี้ แล้วเราก็ปล่อยให้มันแห้งครับ เดี๋ยวพอมันแห้ง มันก็จะกลายเป็น สิ่งที่จะคอยอุดรอยรั่วที่อยู่บนหลังคาของเราเองครับ และที่สำคัญคือ มันสามารถทนอุณหภูมิสูงๆได้ ไม่ว่าจะเป็นแดดนะครับ หรือเจออากาศหนาว ก็ทนนะครับไม่มีหลุดแน่นอน เหนียวมากๆ ตามหัวน็อตกระเบื้องตามรูรั่วต่างๆนะครับใช้ตัวนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นรู รั่วที่กว้างมากๆก็จะเป็นต้องผสมให้มันเหนียวกว่านี้ซะหน่อย เห็นไหมครับอยู่ใช้กับกระเบื้องที่เป็นรอยแตกอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยทาได้เลย นะ จริงๆถ้าเป็นช้อนพลาสติกเนี่ยไม่ work นะควรจะเป็น <laughs> ช้อนสแตนเลส ช้อนอลูมิเนียมดีกว่า ผลของการอุดรูรั่วด้วยน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์นะครับที่ผสมกับโฟมเนี่ยได้ผลที่ดีเยี่ยมมากๆนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับเช่นเคยครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้กด subscribe ติดตามช่องของเราและอย่าลืม แชร์ข้อมูลนี้ให้คนที่สนใจส่งต่อข้อมูลนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับผมมั่นใจเหลือเกินว่าคลิปนี้ต้องเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอน ในช่วงที่ฝนตกหลังคารั่วแบบนี้ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับปัญหาหลังคารั่วจะต้องมีแน่นอนคลิปนี้ช่วยทุกคนได้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนครับสังคมของเราจะน่าอยู่ถ้าเรารู้จักกันแบ่งปันครับสวัสดีครับ